วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเชิญสายบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระภิกษุที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ณวัดท่าพระเจริญพรตอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ดังนี้ มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะพระนิโรธรักขิตเป็นพระราชวชิรสุนทรบวรสิกขาการโกวิทมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดท่าพระเจริญพรตจังหวัดนครสวรรค์มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป พระราชวชิรสุนทรมีนามเดิมว่าสุนทรทัศนัยเกิดเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าอุปสมบทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ วัดท่าพระเจริญพรตจังหวัดนครสวรรค์การศึกษานักธรรมชั้นเอกปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ เป็นเจ้าอาวาสวัดท่าพระเจริญพรตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเจ้าคณะอำเภอชุมตาบงและปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์พระครูวิจิตรธรรมคุณวัดแสงธรรมสุทธารามจังหวัดนครสวรรค์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระสิริวชิรสุธีพระครูวิจิตรธรรมคุณนามเดิมชื่อประจวบเทพนรงค์เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อุปสมบทณวัดแสงธรรมสุทธารามจังหวัดนครสวรรค์การศึกษานักธรรมชั้นเอกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ธรรมยุตพระครูภาวนาโสพลวัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระมีนามว่าพระภาวนาวชิระมงคล พระครูภาวนาโสพลชื่อเดิมสมพรลองเทศเกิดวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่จังหวัดสิงห์บุรีบรรพชาและอุปสมบทที่วัดป่าธรรมโสพลจังหวัดลพบุรีการศึกษาปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการพัฒนาสังคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม